ทุเรียนกินเยอะ
ดี
แต่เปลืองตังค์
ใช่จ้า ใช่จ้าทุเรียนพินิจต้องมีตังค์ด้วยจ้าจ้า
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ อืม
ผมไม่ใช่นักกินทุเรียนนะ
จ้าเดี๋ยวพี่นิดจะให้ชิม
อ่ะ ไม่ใช่อาจจะถามว่านี่คือหมอนหรือว่าก้านยาว
โอเค นี่หมอนทองค่ะ
อะดูไงเป็นหมอนทอง
หมอนทองภูเจ้ายาวๆเรียวๆ
อืมอืมอืม อืม
ถ้าเป็นก้านยาวนี่ก้านยาวจะเป็นอีกแบบหนึ่งจ้ะแบบนี้ค่ะ นี่จ้ะ
อ่าภูสั้น
ใช่ภูจะสั้นกว่าภูจะไม่ยาว
ภูสั้นนะ
ใช่อันนี้หมอนทองยาว
เออมัน มันผิดกับชื่อมันเลยนะเพ่ราะฉะนั้นก้านยาวภูสั้น
ใช ใช่
อ่าหมอนทอง
หมอนทองภูยาว
ก้านสั้น
ใช่ การจะสั้นภูจะยาวจ้ะ
<laughs> นอกจาก นอกจากหมอนทอง นอกจากก้านยาวมีอะไรไหมครับเนี่ย มีอะไรไหม
อ๋อพี่นิดมีออเดอร์แค่หมอนก็ก้านอย่างอื่นพี่นิดจะไม่จัดส่งจ้าเพราะว่ามันคุมมาตรฐานไม่ได้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าเดี๋ยวพี่นิดจะถามพี่คำรณนะว่านี่พันธุ์อะไร เออ
ไอ้นี่เอ่อหมอนทอง
โอเค ใช่เลยถูกต้องและนี่อะ
อ่าเดี๋ยวนะพัฒนา
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ก้านยาว
โอเค ถูกต้อง งั้นมาช่วยพี่นิดขายทุเรียนได้นะคะ เออ
อันนี้ก็ก้านยาวอ่า
ก้านยาวใช่ก้านยาวเนื้อจะเนียนๆอันนี้หมอนทองยาวๆ
อันนี้หมอนเนาะ อืมอืม
ใช่จ้ะยาว
คือผมสังเกตนี้ฮะเนื่องจากนักวิชาการเขาเอาเอาหมอนทองเนี่ยไปปรับปรุง
ๆจ้ะ
ปรับปรุงพันธุ์ปรับปรุงคุณภาพมันครับ
จ้ะ
มันทำให้เนื้อมันเยอะ
ใช่
เม็ดรีบนะครับ
จ้ะ
ก็เลยหมอนทองเป็นพระเอก
ใช่
แต่ก้านยาวตอนเนี้ยเนื่องจากมันดังจากนนทบุรีมาเพราะเอาไปประมงประมูลกันอะนะ
ใช่ ใช่ จ้ะใช่
คนก็เลยถวิลหา
ทวินหาแต่ว่าเนื้อมันจะน้อยมาก เนื้อบาง
อ่าอ่า เม็ดใหญ่ด้วย
เม็ดโต เม็ดจะโตมาก
โอ้ แล้วแล้ววันนี้ไม่ไม่รู้ว่าอยู่วงการทุเรียนนะนักวิชาการเอาก้านยาวไปพัฒนาพันธุ์ขึ้นหรือไม่
คือคือพัฒนาแล้วมันยังไม่ได้อะเพราะว่าสายพันธุ์ของเขาแท้ๆเม็ดเขาจะโต
อืม
มันไม่สามารถที่จะทำให้มันเม็ดเล็กเม็ดรีบเหมือนหมอนทองได้อะจ้ะเขาพยายามอยู่แต่มันยากเพราะว่าลูกเกิดของเขาเนี่ยมันแบรนด์ของเขาเลยคือเม็ดต้องโต
อืม ครับ อืม
การยาวอ่ะ เนื้อน้อยอ่ะพี่ลองวัดดูซิว่ามันยาวขนาดไหนอะจ้ะ
เนาะ คืบ
อันนี้ที่ลูกค้าสั่งเป็นลูกอะจ้ะ
คืบกันนิ้ว อ่า
เตรียมไว้ให้เขาเพราะว่าอันนี้เขาสามวันกิน
อย่างนี้
สามวันถึงจะกินได้
เอาที่ต่างกันแล้ว อันนั้นเฉพาะเนื้อ อันนี้ถ้ามันมีเปลือกมีอะไรเม็ดไปด้วย
จ้า
มีพวกนี้ไปด้วยนะ
จ้า
มันจะเหลือโลเท่าไหร่
อันนี้พินิจส่งโลพันห้า
อ๋อ
โลหนึ่งพันห้าตอนนี้อันนี้ที่เขาจองเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้เขาฝาก
อ่าอ่านี่นะ
ใช่ อันนี้อันนี้ก็ของกระทรวงเขา
ถ้า ถ้ามีเปลือกโลพันห้า
ใช่
เอาเม็ดออกโลละ เอ้ยเอาเอาเอาเปลือกออก
เม็ด โลละห้าพันใช่ เพราะว่าพินิจส่งโลพันห้าการยาวอะจ้ะ
เพราะ
ราคาส่ง
เพราะฉะนั้นท่านก็คิดเอาเองฮะว่าจะเอาทั้งเปลือกหรือจะเอาเฉพาะเนื้อ
จ้ะ ใช่ เพราะว่าเป็นลูกนี่สามารถกำหนดได้จ้ะว่าจะกินวันไหน
เนาะ อืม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 
ใช่ แล้วก็กินสามวันกินแล้วเหลืออีกกี่วันถึงจะหมดกินได้หมด
ครับ
อืมอืม
แถว แถวนี้แม่ค้าทะเลาะกันเคยเอาทุเรียนตบหน้ากันไหมครับ
อืมอืม อ๋อไม่มีอะจ้ะเพราะอตกแม่ค้าน่ารักมาก
เหรอ
ใช่ แม่ค้าอตกน่ารักมาก อืม อืมจ้าอันนี้คือสายพันธุ์หมอนที่พินิจส่งมาเป็นลูกอะจ้ะ
อ่า หมอนหมอนระยองเนาะ
ใช่หมอนระยองเขาชะเมา
อ่าอ่า
อันนี้สายพันธุ์นนท์จะเนื้อจะหอม
โอเค อันนี้เป็นก้านยาวระยองไหม
อืม ใช่จ้ะใช่ใช่อันนี้เขาชะเมา
เขาชอบมาเหมือนกัน อืม
อันนี้ของบ้านพินิจเอง
อ่านะ
ใช่จ้ะ อืม
เพราะนั้นไม่ใช่ก้านยาวนนท์
ใช่
แต่คุณภาพนั้น
ของบ้านเราของบ้านเราเนี่ยมันการันตีได้เลย
ไม่แพ้กัน
มันเป็นของเราเองไงแต่ว่าถ้าของที่อื่นเนี่ยมันไม่ได้เราไม่รู้ใบรู้ต้นไง
อ่า อ่า เราพัฒนา อ่า อ่า
พวกนี้มันต้องรู้ใบรู้ต้นนะ
ครับจริงๆเขาก็เอาพันธุ์มาจากไอ้นู่นแหละที่นนท์
เอาพันธุ์มาจากเมืองนนท์ใช่
อ่า
อันนี้ซื้อมาต้นหนึ่งสองพันห้า
ใช่ไหมในช่วงน้ำท่วมน้ำท่วมเขาเอาพันธุ์กระจายไปทั่ว
ใช่ ใช่ ใช่ต้นสองพันห้าแล้วเราเอามาแพร่เอา
อืม
เผื่อลูกเผื่อหลานเสร็จจ้ะอืม
ครับ และนี่ก็คือราชาแห่งผลไม้
จ้ะ
ก็คือทุเรียน
อืม
กินก็ยาก ราคาก็สูง
อืม
แต่ก็ยังจะกินกันอยู่นั่นแหละ
มันคือพี่นิดจะบอกว่าของพี่นิดสูงอยู่คนเดียว เออ ราคาสูงอยู่คนเดียว
นะพูดไม่พูดไม่เป็นไรแบบเรา
ใช่จ้า จ้า
อ่า
อืม
ก็อยู่กับทุเรียนมาสามสิบปีเนี่ยมีบาดแผลที่เกิดจากทุเรียนไหม
อ๋อ มันก็มันมันมีรอยข่วนแต่มันหายหมดแล้ว ใช่ตามแขนตามอะไรเงี้ยเพราะเมื่อก่อนแกะเองไงเมื่อก่อนพี่นิดส่งนอกด้วยไง
อ๋อ อ๋อ
แกะส่งนอกจ้ะ
ครับก็
อืม
ถือว่าพี่เขาเป็นผู้หนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการขายผลไม้
อืม จ้ะ อืม จ้ะ
ขายอย่างเดียวเลยทุเรียน
ใช่
นะครับ แล้ววันนี้ชื่อเสียงก็กระฉ่อนไปทั่วทั้งประเทศ
อืมอืม
เมืองนอกเมืองนารู้จักเนาะ
ใช่เมื่อก่อนพี่นิดอะคนเมืองนอกจะรู้จักพี่นิดเยอะ
อืม
เพราะว่าพี่นิดแกะเนื้อแบบนั้นเลยส่งเลยแล้วใส่กล่องแบบนี้
อืม อืม
เนี่ยจ้ะเมื่อก่อนนะยี่สิบปีที่แล้ว
อ่า
เพราะเมื่อก่อนดอนเมืองมันอยู่ตรงนี้ไง
อืม
มันใกล้ไง
อืม
พี่นิดก็สะสมจากตรงนั้นน่ะแหละจะมาเป็นขาใหญ่ เออนั่นแหละ
ผมลองยกหน่อยนะ
อืม ได้เลยค่ะได้เลยได้เลย
อย่าล่วงมาทับเรานะ
อ่ะยกเลยยกเลยอันนั้นกิโลไทยซิล่ะปีกำลนไทยได้ยกไปเลย
อ่ะ อันเนี้ยอยู่ที่
ไทยน้ำหนักซิแล้วเดี๋ยวเราไปชั่งกัน
อ่าผมบอกว่าประมาณ
เออ จ้า
อ่า ไม่ห้าก็หก
อ้าว นั่นแน่เดี๋ยวถ้าพี่คำลนไทยถูกเอาไปเลย
อ่าลอง
มาเดี๋ยวเราจะไปชั่งกันนะว่าเท่าไหร่นะ
อ่าเช่าดู
อันนี้เป็นไทยสักหน่อยหนึ่งอ้าว
อ่า
มาเรามาลุ้นกันนะ ถ้าสมมติว่าถ้าถ้าถูกก็เอาลูกนี้ไปเลยนะคะ อืมเพราะลูกนี้อีกสามวันกินได้
ถ้าผิดอดแหลก
ปลื้มอ่า
ผิด เนาะ
ถูกแล้วตอนแรกอะมันห้ากิโลกว่า
สี่
อันนี้มันเริ่มแห้งแล้วมันหายไปครึ่งกิโล
อ๋อ
ใช่เพราะมันตัดมาสี่วันแล้ว
ครับ
ใช่จ้า
เอาละอันนี้เป็นบทเรียนผมจะไปยกก้านยาวอีกนะ
ใช่ ใช่ อ้าวมารองกันมารองกันอ้าวแล้วพี่บอกว่าเอียนนี่กี่กิโลอ่าไหนลองทายอี
ก้านยาวมาแล้ว อันนี้ อยู่ที่ประมาณสี่โล
ทายอี อ้าวเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้ว
สี่โลบวกบวกลบ
อ่าสีอ่าโอเคโอเค
นะเพราะว่าเรา ไม่ใช่นัก
โอเค อ้าวแตนเรามาลองนะแตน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 บ้าบปึ๊บ โอเค โอ้ เริ่มเก่งแล้ว เริ่มเก่งแล้ว
นะ
สีบวกสีบวกอ่าสี่โลสองสี่โลสองเอ๊ะเก่งเก่งงั้นช่วยพินิจขายของได้นะเนี่ย
อ่า
เพราะว่าถ้ารู้เรื่องน้ำหนักทุเรียนเนี่ยโอเคเลยนะเนี่ยอืม
อ่าอ่า กลับช่วยขายนะ
ใช่ ช่วยขายช่วยขาย
เชิญ เชิญครับ เชิญครับเอ่อทุเรียนนะครับ วันนี้เราให้ให้ฟรีไม่ขาย
<laughs> เออ แจกแจกฟรีเดี๋ยวพี่คำรณจ่ายตังค์เอง
โดยเฉพาะ
จ้า
สาวๆสวยๆให้กินฟรี
ได้เลยจ้าได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นิดเขียนบิลเสร็จเดี๋ยวเขียนบิลให้
คนแก่คิดสองเท่า
จ้า แต่ของพี่นิดอะกินฟรีทุกคนแหละที่มาเนี่ยต้องชิมฟรีก่อนใช่
อ่า อ่าอ่านะ
จ้า จ้า
ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับ
อืม จ้า
ณอตกแห่งนี้กับพี่นิด
อืมจ้า จ้า
ระยองฮิของเรา
จ้า
เขาชะเมานะ
เขาจะเมาพินิจฝากไว้หนึ่งอย่างคือ
ครับครับ
ถ้าจะกินทุเรียนต้องมาหาพินิจที่อตกเท่านั้นนะคะ
เย้
ใช่ เย้พินิจอตกจ้า จ้า
ไปไหมหน้ามนละไปกับคำรนไหมเล่า จะพาพวกเจ้าไปกินทุเรียน มีทั้งหมอนทองและก้านยาวที่ไม่เทียน มาเถิดมากินทุเรียนที่ร้านน้องนิดระยองไงฮะ
จ้า
แต่แต่
แต่แด แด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 
เอ้าคือณณที่นี้มันมีแค่สองสายพันธุ์นะครับ คือก้านยาวกับ
จ้า หมอนทอง
กับหมอนทอง เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะบรรจบพบกันนี่ยาก วันนี้เอ่อหมอเอ่อหมอนทองขอโอกาสจูบก้านยาวหน่อยเอายิบ
อืมใช่
นะมันอยู่ไกลกันในคนละที่
ใช่จ้า
โอกาสมันจะใกล้ชิดติดกันไม่มี
โอเค
เอาอีกทีนะครับ อีกทีเอา
หนึ่งสองสามปึ๊บอ่า
ทุเรียนคัดคุณภาพทุเรียนดีต้อง
พินิจเท่านั้น
<laughs> มีฮิไหมระยองเนี่ย
จ้ะมีจ้ะมีฮิ โอเค โอเค มีฮิ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ